สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางนะคะ วันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนฟิล์มกรองแสงเก่าออกนะคะ เปลี่ยนเป็นฟิล์มใหม่เป็นยี่ห้อ 3M Ceramic Ultra Clear ค่ะ ตัวนี้ clear cut ชัดเจน เข้มแค่ไหนก็เคลียร์นะคะ ตัวนี้เป็นใช้เนื้อฟิล์มเป็นอนุภาคนาโนเซรามิกขนาดแท้นะคะ คันนี้นะคะใช้เป็นฟิล์มรอบคัน เป็น CMIR 15 นะคะ เป็นเบอร์นี้นะคะ แล้วก็หน้าเต็มเป็น CMIR 35 ฝั่งนู้นนะคะ เพื่อทัศนวิสัยอันดีในการขับรถเวลากลางคืนนะคะ ก็จะแนะนำเป็น CMIR 35 นะคะ อันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ มืดนอกสว่างในค่ะ ข้างในก็จะสว่างนะคะ สว่างชัดเจนนะคะ ข้างนอกก็จะมืดนิดนึงนะคะ ตก ตัวนี้ก็จะห้ามหมุนกระจกขึ้นลง 7 วันนะคะ ข้างนอกก็จะดูมืดนิดนึง ตัวนี้ยังไม่มืดสุดนะคะ ตัวนี้ยังเป็นประมาณ 70% อยู่นะคะ ติดตั้งเรียบร้อย สนใจติดฟิล์มกรองแสง อย่าลืมทักเรามานะคะ แหม่มสติ๊กเกอร์ลำปาง ร้านเปิดทุกวันค่ะ 054-224-418 054-218-418 สวัสดีค่ะ